เอายังอ่ะ
เอาเลย
อาจจะมามา
<laughs> ไปเที่ยวญี่ปุ่น
นี่
โตเกียว
ฟูจิ
สิบวัน
แปดคืน
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่
สามหมื่น
เอาหมื่นสาม
สามหมื่นสามพันบาทมีอะไรบ้าง
ไปดูกันเย้ เอ้ยอย่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ค่าใช้จ่ายในคลิปนี้แบ่งเป็นประเภทสี่ประเภทมีอะไรบ้าง
มีค่าตั๋วเครื่องบิน
อืมหนึ่งตั๋วเครื่องบิน
สอง
ค่าที่พัก
ค่าที่พัก
สาม
สามค่าเดินทาง
สี่
ค่าตั๋วเข้าสถานที่ต่างๆ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เก่งอ่ะเตรียมเตรียมกันมาดี
<laughs> ทั้งหมดนี้ไม่รวมค่ากินแล้วก็ค่าช้อปปิ้งต่างๆนะคะดูกันที่อันแรกเลยคือค่าตั๋วเครื่องบินรายละเอียดเราบินจาก กรุงเทพดอนเมืองไปนาริตะ ไปกับเท่าไหร่คะ
ไปกลับหนึ่งหมื่นสี่พันบาทรวม น้ำหนักกระเป๋าเดินทางแล้ว
ว้าว
แต่ว่ากระเป๋าเดินทางเรา ขาไปอ่ะมีแค่ โหลดใบเดียวยี่สิบโลแต่ว่าขากลับอ่ะโหลดสองใบใบละยี่สิบโล
อืม
อืม
แล้ว ทำยังไงให้ถูกขนาดนี้คนละหมื่นสี่พันบาทได้ไปโตเกียวบอกเขาไปสิ
เราจองบินไปลงที่นารินาริตะตอนดึก แล้วก็บินกลับไทยตอนออกจากออกจากนาริตะประมาณเที่ยง
อืม
เออ
เราเหมือนจองรอบวิธีการก็คือเราอ่ะจองรอบที่คนอ่ะไม่ค่อยเดินทางกันก็คือออกจากกรุงเทพเที่ยงแล้วก็ออกจากโตเกียวตอนเที่ยงซึ่งมันจะเป็นเวลาที่แบบว่าคนไม่ค่อยเลือกส่วนใหญ่เขาจะเลือกแบบไปลงถึงที่นู่นเช้า เพื่อแบบเที่ยวเลยแต่เราอ่ะเคยแบบไปลงเช้าแล้วเที่ยวเลยแล้วมันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้พักผ่อนบนเครื่องใช่ไหม เราก็เลยเปลี่ยนเป็นออกเที่ยงไปถึงที่นู่นดึกอืม
อืม
โอเค แต่ข้อเสียของการไปถึงที่นู่นดึกคืออะไรบ้าง
ก็คือเราจะเสียวันเที่ยวไปสองวันก็คือวันที่เราไปถึงกับวันที่เรากลับ
อืม
เพราะว่าไปถึงดึกกลับก็กลับเช้าอีก
ใช่
ราคาตั๋วมันเลยถูก
ใช่ มันเลยเป็นเวลาที่คนเขาไม่เลือกกัน เหมือนแบบเสียวันไปเลย หัวท้าย แต่ ก็ ข้อเสียอย่างหนึ่ง จริงๆมันก็มีข้อเสียหลายอย่าง แต่ว่าข้อดีก็คือเราเหมือนได้พักผ่อน ก่อนที่จะ ไปเที่ยวจริง อืม ข้อเสียอย่างหนึ่งคือเวลาขึ้นเครื่องอ่ะ เราต้องเตรียมอาหารไปด้วย อย่าลืมเตรียมอาหาร เพราะว่าตอนขาไปอ่ะ เราไม่รู้ว่าเราจะหิวบนเครื่อง
แล้วเราก็ต้องเสียตังค์ซื้ออาหารบนเครื่องอีก
เออ เราก็เลยไปซื้อมาม่าบนเครื่องกินไปซื้อแบบของกินข้างบนเครื่อง ก็เลยทำให้ เราต้องเสียเงินตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นไปอีก แต่ว่าก็ไม่เป็นไร ขากลับเราก็เลยตุนอาหารจาก มินิมาร์ทมาเต็มถุงเลย <laughs> ทีนี้ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ
เดี๋ยวรถไฟมันจะหมด
อืม
ก็คือรถไฟจากสนามบินเข้าเมืองมันจะหมด
ตอนห้าทุ่ม
ห้าทุ่มเพราะว่าเราเลือกเป็น เค เซ Skyliner รอบสุดท้ายมันจะห้าทุ่มแต่ว่าถ้าเป็น
อืม
next มันจะหมดประมาณเร็วกว่านั้นอ่ะ
อืม
เออเราก็เลยเลือก เค เซ Skyliner
โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลย ถ้าจะจองรอบแบบนี้นะคะ ต้องเลือกโรงแรมที่สามารถเช็คอินได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่าหนึ่งก็คือกันว่าถ้าเรา late หรือว่ามีเครื่อง delay ทำให้เราสามารถไปเช็คอินได้ทัน อย่างเรานะคะ จองโรงแรม เอ พี เอ มีเช็คอิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
อืม แล้วก็สะดวกดี ใกล้สถานีด้วย โอเค เคล็ดลับในการจองตั๋วเครื่องบินให้ราคาถูก ต้องทำยังไงบ้างคะ
เฝ้าเฝ้าจอ
อืมเฝ้าจอ
กดรีบ่อย
แล้วก็ดูราคาเรื่อยๆ อันนี้คือเขาเฝ้าจอตลอดเลยค่ะ
ๆแต่ว่าเราไม่ได้จองแบบ แบบนานๆอ่ะเราจองกระชั้นชิด
เออไม่ได้จองนานจริง แล้วเราก็เลือกสายการบินที่เป็น low cost
อืม
อืม อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องกระเป๋าที่เราบอกไปแล้ว ขาไปอ่ะ เราโหลดแค่ใบเดียว <laughs> ยี่สิบโล
อืม
แล้วขากลับค่อยเพิ่มเอา เพราะว่าขาไปของมันไม่ได้เยอะมาก แต่ข้อเสียคือเราไปหน้าหนาว เรื่องน้ำหนักเสื้อผ้าอะไรเงี้ยมันค่อนข้างเยอะแบบพวกเสื้อตัวหนาๆหรือว่าอะไรพวกผ้าต่างๆ เหมือนเราต้องแบกไปเพราะว่ามันหนาว
มันฟูไง
ยี่สิบโลก็เกือบไม่พออยู่นะ อืม แล้วก็เหมือนเอาน้ำหนักที่เหลือบางส่วนไปใช้แบบพวก carry-on ขึ้นเครื่อง อ่ะ มันก็จะช่วยประหยัดไปได้ รู้ความรู้สึกของการ ไปช่วงเที่ยงเที่ยงแล้วก็ถึงดึกๆอ่ะ มีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ไปถึงดึกมันก็ไม่ค่อยได้เตรียมอะไรมันต้องรีบนอนแล้วแถมไปถึงก็หิวอีกก็ต้องหาข้าวกินอีกแล้วกว่าจะได้นอนก็คือดึก แถมพรุ่งนี้เช้าต้องออกแต่เช้าด้วยมันก็เป็นข้อเสียก็เลยคิดว่าครั้งหน้าอาจจะไปถึงบ่ายๆหรือไม่ก็เย็นๆ
อืม
จะได้มีเวลาแบบเตรียมตัวกินข้าวเย็นให้เรียบร้อยแล้วค่อยมานอนเร็วก็ได้
อืม อืม
แต่ว่าถ้าไปลงเช้าอีกอาจจะไม่ไหวด้วยความที่เป็นคนนอนหลับไม่ค่อยสนิทอยู่แล้ว
อ๋อ
<laughs> ก็เลยถ้าไปลงเช้าแบบคราวก่อนหน้าเนี้ย
ก็โยมอีก
เออเดี๋ยวยม
อืมอืม
ไม่ไหวก็เลยแบบครั้งหน้าคงเลือกลงบ่ายหรือไม่ก็ลงเย็นมั้งยอมแบบ เสียค่าตั๋วแพงหน่อย
อืม
อืม
โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือประกันการเดินทาง อันนี้ทำไมถึงต้องเลือกซื้อประกันการเดินทางคะ เพื่ออะไร
เพราะว่ากลัวพวกกระเป๋าหายอะไรเงี้ยเจ็บป่วยที่นู่นก็จะเคลมได้อะไรเงี้ย
อ๋อ อืม ซึ่งมันก็ไม่ได้ราคาแพงมากของเราที่ซื้อคือ
เป็นแบบกลางๆอ่ะ
เออแบบกลางๆ แบบไม่ต้องพรีเมียมมาก
อืม
เราซื้อบริษัทสมโปะ
อืม
ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทต่อคน
อืม
ซึ่งก็จะมีแบบโค้ดลดราคาอยู่ในกลุ่มอะไร
กลุ่มอมตะลอนเที่ยวญี่ปุ่นสักอย่าง
<laughs> ใน Facebook ใช่ไหม
แต่ว่าเออแต่ว่าห้าร้อยนี่คือรวมลดราคาไปแล้วสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ
เออเหรอ อ๋อ โอเค
อืม
เราก็ต้องใส่โค้ด เดี๋ยวขึ้นโค้ดให้ค่ะ
ต้องใส่โค้ดก่อนเออใช่
นี่
นี่อยู่ตรงนี้ เออแกใส่เลย
<laughs> อ้าว แกให้ฉันดิ โอเค หมดไปหนึ่ง category คือค่าตั๋วเครื่องบินรวมหมด ราคาค่าตั๋วเครื่องบินรวมประกันการเดินทางนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท เย่ ต่อไป เราไปดูที่ค่าที่พัก กัน
คืนแรกเราพักที่นิโปริก็เดี๋ยวเราอ่ะจะนั่งรถไฟจากนิโปริไปลงที่สถานีชินจูกุเพื่อที่จะนั่งรถบัสต่อไปที่ฟูจิ
พักที่ เอ พี เอ ที่พักเนี้ยค่อนข้างดีแล้วก็ครบมาก แต่ข้อเสียก็คือห้องมันจะเล็กนิดนึง แล้วก็ราคาจะค่อนข้างสูงนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทต่อคืน สมมติว่าถ้าเพื่อนๆไปคนเดียวนะคะ ก็คือจะต้องจ่ายค่าที่พักนี้ หนึ่งคน สามพันสามร้อย บาท แต่เราไปสองคนนะคะ ราคาค่าที่พักมันก็เลยจะถูกหารครึ่งทั้งหมดเลย ข้อดีของ เอ พี เอ นะคะ ก็คือจะใกล้สถานีมากๆ เพราะว่า เอ พี เอ ส่วนใหญ่เขาจะตั้งอยู่ใกล้สถานี แบบตรงอูเอโนะอ่ะเขาก็อยู่ใกล้สถานีนะ เอ พีเออืม
อืมใช่ใช่
นั่นแหละ มันก็เลยแบบเห็นว่า เออ แบรนด์เนี้ยชอบทำใกล้สถานีนะคะ แต่ว่าห้องค่อนข้างเล็ก แล้วก็เป็นโรงแรม ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ เขาอะเช็คอิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงงั้นก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบถ้ามาสายมา late อะไรเงี้ย ก็ยังมีคนอยู่ที่เคาน์เตอร์ ต่อไปเป็นที่พักที่ฟูจิ เราพักที่ไหนคะ
เราพักที่ซาวะ Business Hotel
อืม
สองคืน
อืม
อันนี้ก็จะตกอยู่ที่ราคาสองคืนสี่พันหกร้อยบาท
อืม
ตกคืนละสองพันสามร้อยบาท ต่อคืน
ราคาค่อนข้างโอเคเลย ไม่ได้แพงมาก
ไกลจากคาวากุจิโกะ station ต้องเดินไปไกลนิดนึงแล้วก็ตอนเดินอะเราไปถึงตอนดึกแล้วทางมันค่อนข้างเปี่ยวไฟแทบไม่มีเลย
อืม
ก็แบบถ้ามาคนเดียวน่ากลัวมาก
ใช่ เพราะว่าญี่ปุ่นอะตอนช่วงประมาณสี่โมงอะมันจะเริ่มมืดแล้ว ช่วงที่เราไปช่วงหน้าหนาวมันมืดเร็วใช่ไหม
อืม
มันก็แบบสี่โมงอะเริ่มแบบมืดไม่มีแสงแล้วแต่ทีเนี้ยพอเรากลับมาที่สถานีคาวาคุจิโกะเราจะถึงประมาณแบบห้าโมงหกโมง ซึ่งแบบมันก็ยังไม่ได้ดึกอะแต่ว่าระหว่างทางมันไม่ได้มีไฟตามทาง
เพราะว่าตรงนั้นมันไกลจากสถานีด้วยมั้งแล้วมันแบบค่อนข้างเป็นชนบท
อืม เออมันมันเป็นซอกซอยบ้านคนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยมืดตึบ
มัน มันไม่ใช่แบบถนนใหญ่
อืม
อืม
แล้วก็รอบๆจะไม่ค่อยมีร้านอาหารให้กินมากจะมีแต่พวกเซเว่นกับลอสัน
อืม
อืมร้านไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่
แต่ข้อดีก็มี
ก็ ห้องใหญ่
เออ ห้องใหญ่ เราสามารถกางกระเป๋าแบบใบใหญ่ๆอะได้แบบเยอะมากเลยนะ เอาจริง
เหลือที่อีกเต็มเลย
<laughs> ถ้าเออเหลือที่อีกเต็มเลย กิ้งนอนอะไรได้เต็มเออ
ห้องใหญ่มากห้องประมาณ
ห้องใหญ่มาก
อะไรดีอพาร์ตเมนต์คอนโดบ้านแล้วปะ
พูดไม่ถูก แต่ว่าใหญ่อะ <laughs> พนักงานเขาอะเหมือนได้รับการ train มาอย่างดีแล้วนะว่า แบบเดี๋ยวจะมีต่างชาติมาพักนะคะ เขาก็จะมีแบบใบเตรียมขึ้นมาเลย อย่างเช่นพอเราเป็นคนไทยเขาเอาพาสปอร์ตไปดูเขาก็จะบอกอุ้ยนี่คนไทยเขาจะเตรียมไอ้ใบที่เป็นภาษาไทยขึ้นมาให้เราอ่าน
อืม อ่ะเหรอมีเหรอ
ฮะ
มีเหรอ
เออแบบว่าเดี๋ยวฉันจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาจะมีแบบไอ้เนี่ย
อ๋อ อ๋อ
Google Translate อะแล้วเขาก็ก๊อปคำที่เขาต้องการบอกเรามาวางแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยให้เราอ่าน
เออใช่ใช่ เขาใช้ Google Translate คล่องมาก
เออ
แล้วก็ถึงแบบสมมติบางอย่างเราไม่รู้เช่นรีโมทแอร์อะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่าแต่ละปุ่มอะไรเราเราก็ลงไปถามเขาเขาก็เตรียมเป็นพวก
เออ
อะไรนะคำแนะนำเป็นเป็นเป็นภาษาอังกฤษเตรียมไว้
เออเป็นภาษาอังกฤษให้ ก็เลยแบบรู้ว่าเออพนักงานเขาแบบ เตรียมพร้อมมากแล้วก็
อืมอืมเขาอยากอยากอยากที่จะช่วยเราอ่ะเออ
สามารถบริการ ดีเออใช่ต่อไปเป็นที่พักที่สามนะคะที่เราพักในทริปนี้ก็คือเป็นที่พักที่โตเกียว เราจะพักที่สถานีอะไรคะ
เราจะพักที่โรงแรมอุเอโนะโฮเทลอันนี้มันจะอยู่ใกล้อุเอโนะ station
แถวอุเอโนะมันมีอะไรบ้างคะไหนลองเล่าสิ
มันก็จะมีพวกร้านอาหารเยอะแยะ
ที่แถวอุเอโนะอ่ะจะบอกว่ามันเป็นแหล่งช้อปปิ้งแบบ ค่อนข้างแบบดีเลยอะแหล่งช้อปปิ้งย่อยๆเลยหนึ่งก็คือ
อืม
จะมีพวก ไอเนี่ยอะไรนะถนนอะไรนั้นอะถนนอันนั้นอะที่เราไปกินซูชิอะ <laughs> ไม่รู้แล้วล่ะ เออโออาเมลโยโกะ
อ๋อ อเมลโยโกะ
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เก่งอ่ะ <laughs> มันจะมีเอเมลโยโกะซึ่งไอเอเมลโยโกะอะตอนเราไปดูตอนดึกๆอะ
อเมโยโกะ
มันจะเป็นเหมือนร้านนั่งดื่มแบบกรึบกรึบกรึบอย่างนี้แต่ตอนกลางวันก็เป็นร้านอาหาร
มันน่าจะมีพวกตลาดนู่นนี่อะไรเนาะ
เออแต่ว่าหน้าซอยมันจะมีร้านของเล่นที่แบบรวมมิตรของเล่น
ชื่อว่า
ไม่รู้ <laughs> เอาหมด
ยามาชิโร่
รวมมิตรของเล่นเยอะมากแต่ข้อเสียคือร้านนี้แม่งแพง อืม
แพงนิดหน่อย
เออราคาค่อนข้างสูงกว่าที่อื่นเมื่อเทียบแบบถ้าดองกี้อะไรเงี้ยพวกราคาของกิฟเกิบอะไรเงี้ยจะถูกกว่าอืมยูนิโคทางอะไรอ่ะร้านอาหารอะไรเงี้ย
อืม จะมีนี่ด้วยร้านซูชิหน้าล้นที่คนไทยชอบไปกันจำชื่อไม่ได้
อืม เออ จำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นรูปเอาเออมีอุเอโนะปาร์ค
ป้ายฟ้าฟ้า อืม
อืมมันก็จะมีสวนสัตว์มีอะไรอย่างเงี้ยแถบนั้นก็ไปเดินเล่นได้ ซึ่งราคาอุเอโนะ Hotel อยู่ที่
คืนละ
หกคืนเท่าไหร่
หกคืน
เราพักที่นั่นหกคืนนะคะจะอยู่ที่
หนึ่งหมื่นสี่พันบาทตกคืนละสองพันสามร้อยบาท
หนึ่งหมื่นสี่พันบาท อืมสองพันสามร้อยบาท
ก็ถือว่าไม่แพงสองพันกว่ากว่า
ใช่ คนไทยเยอะนะคะ
อืม
โรงแรมเนี้ยเป็นแบบที่ฮอตฮิตในน่าจะแบบในเพจไหม
ในคนไทย
อืมในคนไทยก็เลย
คนไทยชอบไปอยู่กัน
ก็เลยแบบว่าตอนที่เราเดินเข้าโรงแรมเราก็จะได้ยินเสียงคนไทยพูดกันแล้วก็จะรู้สึกว่าเออมันก็อุ่นใจดี
อืม
กดน้ำได้ฟรี <laughs> เขาจะมีน้ำข้างล่างอ่ะให้กด มีน้ำเปล่าแล้วก็น้ำชา
อืม
ให้กดอยู่แบบเป็นเป็นแบบที่กดน้ำนี่ข้อเสียของอุเอโนะโฮเทลคืออะไรเราจะมาบอกกันนะคะ
เดินไกลจากสถานีอุเอโนะ
อืม
เดินประมาณสิบนาที
สิบนาทีแต่เราก็แลกมากับราคาที่มันถูกลงนั่นแหละอืม
ไกลอยู่ เออใช่แต่คราวหน้าว่าจะพักใกล้ๆแล้วขี้เกียจเดิน
<laughs> อ้าวแล้วก็
สามพันก็ช่างแม่ง
อ่าตึกตึกเป็นยังไงหน้าตาตึก
ตึกแบบ ค่อนข้างเก่าน่ากลัวเขาบอกว่า คนไทยนะบอกว่าคล้ายๆแบบในหนังบุปผาราตรีอ่ะ
อะในโซนแบบก่อนที่จะเดินเข้าห้องอะมันจะแบบวื้ยน่ากลัวนิดนึงอะแต่ว่าถ้าแบบเดินเข้าหลายๆวันมันก็ชินอยู่นะ
อืม น่ากลัว แต่จริงๆตอนเช้ามันก็ดูไม่มีอะไรนะ
อืมแต่กลางคืนมันน่ากลัวนิดนึง
แต่กลางคืนน่ากลัวเออ
แล้วก็ ถ้าฮีเตอร์นะคะ จะมีเฉพาะในห้องที่เรานอนเท่านั้น ห้องน้ำอ่ะมันจะอยู่ด้านหลังห้องนอนอีกทีนึง
อืม
ซึ่งมันจะทะลุไปกับโซนด้านนอก แล้วมันก็จะมีหน้าต่างเปิดเอาไว้ได้ ไอ้ข้างนอกอ่ะมันไม่ได้มีฮีเตอร์ให้ทำให้ห้องน้ำมันหนาว
อืมห้องน้ำหนาวมากพื้นห้องน้ำก็หนาว
อืมห้องน้ำหนาวนิดนึง เออพื้นมันเย็นแล้วไอไอ อากาศมันหนาว
อ้อแล้วก็ที่นี่มันไม่มีอะไรนะอ่างอ่างอาบน้ำ
เออที่นี่ไม่เอาน้ำใช่มีแบบ
มีแต่ฝักบัว แต่ว่า ไอห้องที่เป็นฝักบัวโคตรใหญ่ เต้นได้อะ
<laughs> รวมค่าที่พักสามที่ที่เราไปนะคะทั้งหมด
ก็จะมีนิปโปริฟูจิแล้วก็อุเอโนะสามที่รวมกันทั้งหมดต่อคนนะ
อืม อืม อืม
คนละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
อืม
เออ
แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆพักคนเดียวอ่ะ ก็จะอาจจะเป็นแบบสองหมื่นอาจจะเพิ่มขึ้นมาคูณสอง
สองหมื่นกว่า
เพราะว่าเราพักสองคนก็เลยหารสองค่ะ
อืม
โอเค ต่อไปเป็น หมวดที่สามคือ
ค่าเดินทาง
โอเค
เราเดินทางไปไหนบ้าง
หนึ่ง เดินทางไปกับ ที่สนามบินกับ โตเกียว
อืม
อันเนี้ย ไปกับเราจะซื้อตั๋วที่เป็น เค เซ Skyliner แล้วก็
อ่า
บวกมันจะเป็นตั๋วเซ็ตบวกกับค่ารถไฟ
รถไฟใต้ดินเป็นซับเวย์
โตเอ่อโตเกียว subway
สามวัน
ของรัฐบาล สามวัน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง โดยที่เวลาที่เราเอาบัตรตืดเข้าไปอ่ะ มันจะ mark เลยว่าวันเนี้ยเราใช้ตอนเวลาเท่าไหร่เออ
เป็นวันที่เริ่มใช้เออ
แล้วมันจะนับเป็นชั่วโมง เจ็ดสิบสาม ชั่วโมง เอ้ย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเลย มันจะไม่ได้นับเป็นวันแบบตัดเที่ยงคืนอืม
เออใช่
ซึ่งราคาเซตเนี้ยมันจะอยู่ที่คนละ พันสามร้อย บาทนะคะ
อืม ต่อไปก็จะเป็น รถค่ารถบัส
อืม
จากสถานีชินจูกุไปสถานีคาวากุจิโกะอันนี้คือจะเป็นวิธีเดินทางไปฟูจิของเรา
อืม อืม
อันนี้ก็ราคาตกคนละห้าร้อยบาท
อืม
เออข้อดีคือ นั่งแล้วไม่ไม่มึนหัวแล้วก็รถบัสออกค่อนข้างตรงเวลาตรงเวลาเลยแหละ
อืม
<laughs> คือถ้าพลาดก็ตกรถอะไรเงี้ย
ใช่ คือแบบเขาไม่ได้มีแก็ปให้เราเลทได้เลยอะ
อืมต้องไปก่อนเวลา
สมมติว่า สมมติว่ารถบัสออกแปดโมงเราต้องไปตั้งแต่เจ็ดโมงสี่สิบอะไรเงี้ยไปนั่งรอเพื่อที่จะ
เออนั่งรอสักสิบห้านาทีก็ได้
เออทั้งสิบห้านาทีเพื่อที่จะแบบขึ้นไปเลยอ่ะเหมือนเอากระเป๋าเตรียมไว้
เพราะว่าถ้าถ้าออกแปดโมงก็คือแปดโมงออก
ใช่แปดโมงคือล้อหมุนเลยไม่ใช่แค่แบบขึ้นรถนะคือล้อเคลื่อนเลย
ล้อหมุน เออ ตกก็คือตกไปจองรอบใหม่เอา
<laughs> ถูกแต่ว่า ข้อเสียของรถบัสอะคือถ้ารถมันติดอะการเดินทางมันก็จะล่าช้าแต่ตอนรอบที่เราไปเราไปตอนแปดโมงมันก็เลย
อืม รอบเช้ารถไม่ติด
อาจจะไม่ได้ติดมากอันนี้ก็เลย เราก็เลยเลือกเป็นขาไปไปรถบัสนะคะแต่ว่าขากลับจากฟูจิอะเราเลือกเป็นอะไร
อืมแต่ว่าขากลับเรา ขากลับเรากลับประมาณแบบเย็นๆอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบกลัวรถติดก็เลยเลือกเป็นรถไฟ
อืม อืม
ซึ่งรถไฟเราจะนั่งด้วย Fuji Excursion
อืม
แต่ว่ามันก็จะมีแบบ ฝั่งแบบซ้ายหรือขวาของขบวนนั่นแหละที่ฝั่งหนึ่งมันจะเห็นฟูจินานกว่าแต่จำไม่ได้
อืม ไม่ได้แพงอย่างเดียวนะมันต้องจองก่อนด้วยนะ
อ๋อใช่เต็มไว
ใช่ไหมที่เธออะไปจองใช่ไหม
ใช่
ไปจองในเว็บที่แบบต้องรีบแหกขี้ตาตื่นตอนตีสองตีสามแล้วก็ไปจองอ่ะ
ต้องจอง เหรอ
ก็เธอบอกฉันบอกฉันว่าถ้าคนที่ไม่ได้จองอะเขาต้องยืนตั้งแต่ฟูจิกับโตเกียว
อ๋อใช่กลัวแบบยืนไปตลอดทางเพราะเหมือน Fuji Excursion มันต้องจองทั้งแบบตั๋วที่ขึ้นแล้วก็ตั๋วที่นั่ง
เออ เออ
สองตั๋ว บางคนก็ได้แค่แบบตั๋วที่ขึ้น
แต่ไม่มีตัวนั่ง
แต่แต่ไม่มีตั๋วนั่งคือต้องยืนตลอดทางก็เลยแบบกลัว
เออไม่ได้มีที่นั่งเออแต่และราคามันก็อยู่ที่เท่าไหร่
ราคาอยู่ที่อืมเก้าร้อยห้าสิบบาท
ต่อคน
ต่อคนราคาประมาณสองเท่าของรถบัส
อืม
อืม ก็แพงขึ้นมา
ใช่ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบเป็น burden ก็คือปวดหู
ก็เวลารถไฟมันเข้าอุโมงค์อะไรเงี้ยบางทีความดันมันเปลี่ยนถ้าคนที่แบบ sensitive ก็จะแบบปวดหูมาก
ใช่แล้วก็แบบมึนหัวเลยนะ
เออ อืมอืมอืม
แล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่ไหวแล้วก็เลยหลับไป
แต่ข้อดีก็คือ
<laughs> หลับบนรถไฟ
รถไม่ติดนี่แหละ
เออรถไม่ติดแล้วมันก็ค่อนข้างเร็วอะไรเงี้ยอดทนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงเที่ยวฟูจิเราไม่ได้เช่ารถนะเราเดินทางด้วยรถบัสในฟูจิ
เออ อืม
ก็จะแบ่งเป็นสองวันวันแรกเราจะไปรอบทะเลสาบ
คาวาคุจิโกะ
อืม
อันนี้เราจะนั่งด้วยรถบัสแดง Red Line มั้งรู้สึกเขาเรียกว่า Red Line
อืมเรดไลน์
อันนี้ก็คือแบบว่าซื้อบัตรใบหนึ่งอะนั่งกี่รอบก็ได้แต่ว่าใช้ได้แค่วันเดียว
อืม
หมดก็คือเที่ยงคืน
อืม
ก็คืออันเนี้ยจะราคาห้าร้อยห้าสิบบาท
อืม
แล้วก็อีกวันหนึ่งอะเราจะนั่งด้วยรถบัสสีเขียว
อืม
ไม่แน่ใจว่าชื่อ F Line หรือเปล่าอันนี้จะราคาสามร้อยสามสิบบาท
จำไม่ได้อะ ที่ไปยามานากาโกะอะ
เอออันนี้จะเป็นรถบัสรอบยามานากะ
อืม
ทะเลสาบยามานากะ
อืม อืม
แล้วก็ไปเจดีย์แดง
อืม
ชูเรโต
อืม
อืม
อันนี้จะถูกกว่านิดนึงแต่ว่าข้อเสียของไอ้บัตรเขียวอะ รอบแม่งน้อย
เออบัสเขียวรอบน้อยกว่ารอบแดง
เออรอบน้อยกว่าบัตรแดงมันจะมีแบบทุกสิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าทะเลถลายอะไรเงี้ยมันก็ยังพอได้ใช่ปะเพราะมันยังมีรอบแต่บัตรเขียวคือวิกฤตมากเพราะว่าเราไปจบสุดท้ายที่ไอ
เออเออ อืม รอบสุดท้ายอ่ะ
จุดชมวิวอะไรสักอย่างอะตรงนั้นอะไอตรงปลายๆ
เออ
แต่ว่าประเด็นคือเราอะต้องรอ อะไรนะรถรอบสุดท้ายถ้าเขามาแต่เราไม่รู้อ่ะเราก็ตกรถ
อืม
อืมหรือว่าถ้าเขามาไปแล้วแล้วเราไม่รู้เงี้ยเราก็ยืนล็อกเกอร์
อันน่ะอันละเลยเชี่ยแก
<laughs> นั่นแหละแต่ว่าข้อคือเราอะไม่เท่าไหร่แต่แม่งโคตรหนาวมันก็มืด
อืมแล้วแล้วเหมือนด้วยความที่ไอ้
เออ
รอบยามานากะ รอบมันน้อยเราต้องแบบดูเวลาดีๆว่าเวลานี้รถมาหรือยัง
เออ
ถ้าพลาดก็คือแบบลอยเป็นชั่วโมงเลย
ว่ารถบัสอะมันมีความ late นิดนึงนะสมมติว่ารอบมันเขียนว่ามาห้าโมงแต่จริงๆเขาอาจจะมามาห้าโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะมี late ไปนิดนึงอะ
แล้วเหมือนกันที่รอบมันน้อยรู้สึกทำให้แบบ จัดเวลาเที่ยวสถานที่รอบๆลำบาก แบบบางทีก็เที่ยวได้แป๊บเดียวก็ต้องไปแบบรอรถแล้วเพราะว่ากลัวตกรถ
อืม มันก็ต้องไปรอรถ ใช่เพราะว่าถ้าเราตกรถปุ๊บแม่งนานเลยทีนี้อีกนานเลยถ้ารถอาจจะดีกว่าเพราะเราจะได้ที่เที่ยวเยอะกว่า
อืม ได้ชิล แล้วก็ถ้าแบบว่าไปกันหลายคนอะไรเงี้ยก็สบาย มันค่าใช้จ่ายก็จะถูกลง
อืม
แถมไปตรงไหนก็ได้
ใช่
จัดการเวลาเองได้ด้วยแต่ว่าอาจจะต้องไปหาที่จอดนิดนึง
อืมต่อไปจะเป็นค่าเดินทางยิบย่อยในโตเกียวเพราะว่ามันจะมีบางวันที่เราไม่ได้ใช้ไอ้บัตร subway
อืม
อืม
เราก็ต้องแบบจ่ายเองแต่ว่าเราจ่ายด้วยซุยกะ
จ่ายเอง เออก็ไปทำซุยกะนะคะทำซุยกะ ก็ไปหาคลิปวิธีทำใน YouTube อะไรก็ได้
อืม
<laughs> มันก็ไม่ยากทำง่ายอยู่อืม ก็จะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทนะคะต่อคน
อืม
อืม ซึ่งค่าเดินทางทั้งหมดนะคะรวมทั้งหมดก็จะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ต่อคนสิบวัน
อืม
ไอ้บัตร subway โตเกียวสามวันอะ รู้สึกยังไงบ้างที่ได้ใช้
ก็รู้สึกว่าต้องไป สักวันหนึ่งสักสี่ที่อะไรมั้งถึงมันจะคุ้ม
อ๋อ บัตรเนี้ย
ก็คือมันไม่มันไม่ได้ลงตรงสถานีของ
เพราะว่า เออ
เจ อาร์
เพราะว่าสถานีของญี่ปุ่นใช่ไหมคะมันจะมีไออันเอกชนก็คือ เจ อาร์อันรัฐบาลก็คือไอโตเกียว
เออ
subway เจ อาร์ แม่งแบบจะอยู่ข้างหน้าสถานที่ท่องเที่ยวตลอดอะคือแบบ
อืม ลง เจ อาร์ปุ๊บเที่ยวได้เลย
เออลงเจอาร์ปุ๊บเที่ยวได้เลย <laughs> ลง เจ อาร์ ปุ๊บเที่ยวได้เลย
เที่ยวสถานที่สำคัญนั้นได้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นของ
เออ
subway ของรัฐบาลอะไรเงี้ยอาจจะต้องเดินไปอีกนิดนึงกว่าจะแบบถึงที่เที่ยว
จบหมวดสุดท้ายหมวดที่สี่คือ
พวกตั๋วเข้าของเราก็จะเป็นแบบเข้า ดิสนีย์
อืม
กับแฮร์รี่พอตเตอร์
อ่ะมีแค่นี้
มีแค่สองที่
ดิสนีย์ก็คือเป็นดิสนีย์แลนด์นะคะไม่ใช่ดิสนีย์ซีดิสนีย์แลนด์เท่านั้นหนึ่งวันเท่านั้นคนละเท่าไหร่
อืม
คนละสองพันหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ ในในวันหนึ่งอ่ะคือก็เล่นได้ทุกเครื่องนั่นแหละแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะต่อแถวได้เร็วแค่ไหน
แต่ก็จะมีอยู่เครื่องหนึ่งที่เราไม่ต่อแถวก็คือ
เออ
Beauty and the Beast
อืม
อันนี้เราใช้ตังค์
ใช้ตังค์ซื้อ
ซื้อ ดี พีเอ
อืม
ห้าร้อยบาท
อืม
ก็คือแบบว่าเหมือน
ใช่
แบบ
fast pass อ่ะ
fast pass ต่อแถวได้เร็วขึ้น
อืม
อะไรเงี้ย
fast pass เครื่องเดียวด้วยนะ
ไปเล่นเครื่องเล่นได้เร็วขึ้น
เออ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าไอ้ Beauty and the Beast มันเป็นเครื่องเล่นใหม่ แล้วถ้าเราอะ
มันฮิต
รอเท่าไหร่จำได้ปะ
น่าจะชั่วโมงสองชั่วโมง
รอสามชั่วโมงค่ะ ร้อยแปดสิบนาทีมันขึ้นเลย
อืม
เออ แล้วคือมันนานมาก แล้วก็เลยแบบ โอ๊ย ไม่เอาแล้ว ก็เลยซื้อๆไปนะคะ
อืม
แต่ว่าข้อดีของตอนช่วงที่เราไปอ่ะ มันครบรอบสี่สิบปีอ่ะ anniversary อ่ะ แต่ว่าข้อดีก็คือไอ้สี่สิบปีอ่ะ สมมติว่า park มันเปิดช่วงกี่โมงนะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้ ก็คือ park เปิดปุ๊บ แล้วเราไปอยู่หน้า park ใช่ไหมคะ เราสามารถจองได้เลย สมมติว่ามันจะมีเครื่อง อย่างเช่นหมีพูอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แล้วก็มีอะไรอีกนะ
จำไม่ได้
ไอ้ผีอ่ะ ไอ้เล่นผีอ่ะ
แมนชั่นอะ
เออ แมนชั่นบ้านผี
โกดอะไรสักอย่าง
แล้วก็มีอะไรอีกสักอย่างหนึ่งอะที่แบบ ถ้ารอคือนานมาก แต่ว่าถ้าเราจองด้วยฟังก์ชัน สี่สิบ ปี เราจะสามารถเข้าได้อย่างรวดเร็ว อันนี้ก็เป็นข้อดี
กดฟรี
แย่งกับคนอื่นนิดนึง
แย่งกันกดไป
อืม แล้วก็สมมติว่าถ้าเราจองเครื่องเล่นอย่างเช่นหมีพูไปแล้ว แล้วรออีกประมาณ สองสาม ชั่วโมงเนี้ย แล้วก็มาจองใหม่ได้อีก จองบ้านผีต่อ จองอันนู้นต่อได้
เออเหมือนแต่ละอย่างมันต้องรอด้วยมั้ง
เออ มันรีอ่ะมันมันรอเวลารี
เออรอเวลารี
เออ ถ้าแบบ
ถ้าไม่รีก็ไม่รีเวลารอ อย่างนั้นก็ไม่รอรีไม่รีรอ
<laughs> มั่วดิ ไม่รีรอก็นอนดีกว่า โอเค นี่คือดิสนีย์ ถามว่า สองพันหกร้อย บาทที่เราจ่ายไปสำหรับดิสนีย์แลนด์นะคะ คุ้มไหมคะสำหรับคนที่เคยไปครั้งแรก
คุ้มมากสนุกมากเลยเหมือนได้แบบย้อนวัยอ่ะย้อนไปวัยเด็ก
อืม ชอบอะไรที่สุดในดิสนีย์แลนด์ โตเกียวดิสนีย์แลนด์
เครื่องเล่นอ่ะ
ก็อะไรที่ประทับใจในนั้นนะ
ประทับใจ บรรยากาศ
อ๋อ ของเรามันมีพลุเสริมจากไอ้ปราสาทด้วย
ที่มันฉายไฟตรงปราสาทเสร็จใช่ไหมมันจะมีจุดพลุตอนแบบสวนใกล้ปิดอะไรเงี้ย
เออ อืม
ไม่รู้ว่าอันนี้แบบมีช่วงแบบ
น่าจะมีแค่ตอนคริสต์มาสมั้ง
สิ้นปีอะไรเงี้ย
อืม เพราะว่าปกติเขาจะไม่ได้มี
อืม
อ๋อ แล้วก็สิ่งที่เราชอบอย่างหนึ่งคือ ไอ้พาเลทที่มันเป็นไฟอะ ไฟ แสดง จ้องโชว์รูปอะ แล้วมันจะไม่ได้มีทุกช่วง จะมีแค่ช่วงนี้เท่านั้น
อะไร
อืม
แฮร์รี่พอตเตอร์
อืม Harry Potter Universal Making Studio
อันนี้มันก็จะแบบต้องเดินทางไปไกลจาก โตเกียวนิดนึง
อืม
นั่งรถไฟไปแป๊บหนึ่ง
อืม
ชั่วโมงป่ะชั่วโมงครึ่ง
จำไม่ได้อะกี่นาที
นั่นแหละค่าตั๋วเท่าไหร่
ค่าตัวพันห้าร้อยบาทต่อคน
แต่คุ้มนะ พันห้าร้อยบาทก็ใหญ่มากอะแฮร์รี่พอตเตอร์ โคตรใหญ่
ใหญ่มาก เวลาทั้งหมดในการเดินนะคะ เอาไปเลยห้าชั่วโมง
ทั้งวันไป อ๋อแต่ว่าเราเดินแค่สี่ห้าชั่วโมงนี่
อืมเพราะเราขี้เกียจแล้วเราเหนื่อยมาก
บางคนนี่เดินทั้งวันเลย
เออมัน
ชอบ
มันเยอะมากมันมีรายละเอียดแบบทุก โอ้ส่วนทุกอัตรามีทั้งห้องนู้นห้องนี้ดอกไดแอกอนฮอกมีดกระทรวงเวทมนต์ป่าต้องห้ามบักบิ๊กผู้คุมวิญญาณห้องนอนแฮร์รี่ห้องนอนรอนห้องนอนเจลิทิลินเล่นเกมควิดดิชโอ้เยอะไปหมดเลยก็ถือว่าคุ้มนะคะแต่ว่าถ้าใครไม่ได้อินกับแฮร์รี่มากก็ไม่ต้องไปก็ได้
อืม
เออไม่งั้นก็จะรู้สึกว่ามันแบบไม่ได้สนุกอะไรเพราะว่ามันมีแต่เรื่องราวแบบผลิตแฮร์รี่พอตเตอร์ยังไงบ้างอะไรอย่างนี้มีบ้านอะไรบ้าง
เออใช่มันเป็นแบบเบื้องหลังแฮร์รี่พอตเตอร์ว่าภาพยนตร์เรื่องหนึ่งมันจะผลิตแบบ
เออ เออมันต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันไม่ได้มีเครื่องเล่นให้เราเล่น
ได้ยังไงอะไรเงี้ยเออ ใช่
โอเคค่ารวมตั๋วต่างๆทั้งหมดนะคะจะอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาท แล้วก็รวมค่าทั้งหมดสี่อย่างนะคะที่เราไปก็คือหนึ่งค่าตั๋วเครื่องบินสองค่าที่พักสามค่าค่าเดินทางในญี่ปุ่นนะคะแล้วก็สี่คือตั๋วค่าเข้าต่างๆ ทั้งหมดนี้อยู่ที่คนละ ดูอ่ะดูโพย
สามหมื่นสามพันบาท
เย้ ถูกมากเลยนะคะสมมติว่าเพื่อนๆไม่ได้ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์หรือว่าไม่ได้เที่ยวแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยก็จะหักไปได้อีกสามประมาณ สามพัน บาทนะ
ก็จะเหลือสามหมื่น
จะเหลือ สามหมื่น แล้วก็อาจจะไม่ถึง
อืม
สามหมื่น ด้วยเพราะว่าค่าเข้าพวกนี้มันรวมกัน สามพันหกร้อย
เออ
เออก็เหลือ สองหมื่น ปลายๆเองอืม
สองหมื่นไปปลายๆแต่ว่าอันนี้คือสิบวันแปดคืนนะ
ใช่คุ้มมากๆเลยแล้วก็เป็นทริคที่เราใช้ในการเที่ยวทั้งหมดในครั้งนี้นะคะสิบ่วันรวมค่ากินมานะคะว่าวันหนึ่งเนี่ยเรากินประมาณกี่บาท
ใช อืม
ต่อคน
เรากินต่อคนก็วันละประมาณหนึ่งพันบาท
อืมสิบวันก็ประมาณหมื่นหนึ่งนะคะ
อืม
อันนี้ต่อคนนะซึ่งถ้ารวมค่าช้อปปิ้งนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย อืมถ้าเป็นคนช็อปไม่เยอะนะก็ให้ไปเลยสี่หมื่นห้าไม่เกิน
ถ้า ถ้าช็อปไม่เยอะเหรอ
อืม
ฉันประมาณสี่หมื่นไปปลายๆมั้ง
เออประมาณนั้นอะ
แต่ถ้าช็อปเยอะน่าจะหกหมื่น
เออ
ค่ากินที่บอกว่าคนละหนึ่งพันน่ะเราไม่ได้กินแบบมื้อแพงๆนะแต่ว่าเป็นออกแนวแบบกินจิ๊บกินจ่อยอะอยากกินอะไรก็กินแต่ว่าไม่กินแบบมื้ออลังการอะไรเงี้ยไม่ได้แพงมาก
อืม ไม่ได้กินแบบเนื้อ เอ ห้า เอหก
เออใช่ใช่
เอเจ็ดแต่ว่ากินแบบ
เราไปกินร้าน
ร้าน low cost ร้านทั่วไปอะ
low cost
local ทั่วไปแบบ
คล้ายๆพวกโยชิโนยะแล้วก็จะมีร้านหนึ่งที่แนะนำเป็นฮิดากายะไหม
เออ ไม่รู้ไม่รู้ชื่ออะไรอะแต่เป็นร้านเหมือนอาหารจีนอะเออมันจะมีแบบข้าวผัดมีราเมงอะไรเงี้ยถูกมากแล้วให้เยอะมาก
เป็นร้านแบบกึ่งๆแนวจีน อืม ส่วนใหญ่เราก็กินราเมงกันนะ
ราคา ก็ค่อนข้างดีแล้วก็เยอะอืมอาหารอร่อย
อืม
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปแนะนำค่า ต่างๆที่เราเที่ยวญี่ปุ่นกันนะคะทั้งหมดสิบวันเลย
แปดคืน
ใช่ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่จะวางแผนไปญี่ปุ่น เพราะว่า อันเนี้ยเป็นประสบการณ์ที่เรารวบรวมมาจากการไปเที่ยว
อืม
ซึ่งคิดว่า ถ้าเป็นคนที่มาดูคลิปนี้คลิปเดียวอ่ะน่าจะ
เป็นแนวทางว่าค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
อืม ใช่ เพราะมันก็ไม่ได้แพงมากขนาดนั้นนะคะ สามารถไปเที่ยวแบบประหยัดได้แล้วก็สนุกได้ด้วย ที่กำลังจะไปเที่ยวนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ได้นะคะ
และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ติ๊ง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 
เบ้ ไปแล้ว บ๊ายบาย ฝากติดตามคลิปเที่ยวญี่ปุ่นของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บาย
ตึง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 โห ชั่วโมง